ครับผมคือถ้าเราเห็นว่ามันไม่ค่อยจ่ายเราก็วนใหม่นะครับผมสลับนะครับผม หาทงหาทองนะครับผมเนี่ยทองยังมาอยู่นะ เออห้าแสนไปแล้วผมจังหวะนี้ เกมพี่เสือนะครับผมพยายามปั้นให้ไวนะเล่นให้ไวไว้ก่อนครับผม ยังไงครับผมจังหวะนี้โอ้โหเบ็ดห้าพัน จัดไปครับผมโดดเอาดิกดเองด้วยดอกนี้ ขอแบบบึ้มบึ้ม ขอแบบยับยับครับผมดอกนี้เบ็ดห้าพัน ยังไง อ่าติดสักทีครับผมห้าหมื่นคูณสิบน้องๆเต็มเต็ม เต็มคาราเบล กดเองเข้าไหมโอ้โหไม่เข้าอ่ะ โอ้โหเอ้ขออีกหน่อย ยังไม่ยอมนะ เอ้ยมาดิดอกนี้เท่าไหร่น้องๆแสนหกโอ้โห ทุบเข้าไปดอกนี้สองล้านหกโอ้โห มาว่ะกดเองบ้างน้องๆกดเองบ้างครับผมดอกเมื่อกี้แพงนะทองแถวนึงนะครับผม ยังไม่ยอมเว้ยสลับนะครับผมสลับเหลี่ยมนะ เราลองกดสลับเหลี่ยมเกมพี่เสือบ้างนะครับผมเผื่อลงนะครับผมตัวแพงๆนะเหมือนเมื่อกี้นะครับผมโอ้โหดอกเดียวโอ้โหโคตรโหดเอาดิ ยังไง เออโอ้โหแล้วตัวนี้ตัวแพงด้วยน้องๆโอ้โหบอกเลยว่าเต็มนะหวานว่านนะครับผมใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี พี หรือเปล่าก็กดที่ลิงก์ได้คลิปใต้พี่บ่าวส่วนตัวนะครับผมสำหรับพี่ไหนที่ไม่เล่นก็ อย่าฝึกนะครับผม ใครที่เล่นอยู่แล้วก็ไปหาเล่นเอาเองครับผมจังหวะนี้ต้องเต็มแล้วเออมาดินานแล้วไม่เต็มเนี่ยทุบเข้าไป bet ห้าพันเริ่มมาอีกว่ะน้องๆโอ้โหหวานว่านเลยครับผม bet ห้าพันนะ สลับเหลี่ยมครับผม ดูว่าลูกศรมันจะมีสองหัวนะสลับนะครับผม เว้นจังหวะนิดนึงแล้วก็กดสลับไปเรื่อยๆครับผมแล้วมันโดดอีกครับผมดอกนี้น้องๆโอ้โหหวานๆยังไง ยังไงเราวัยรุ่นโอ้โหเต็มดอกนี้เลิกเลยครับผม พี่บ่าวไม่อยู่แล้วนะโอ้โหแล้ววายมาอย่างนี้โอ้โหอ้าวเรียบร้อยสองดอกติดน้องๆโอ้โหเจ๊ไปเสือนะ พอเลิกนะครับผมไม่อยู่แล้วนะครับผมสองดอกติดๆอย่างนี้อยู่ทำไมครับผมห้าล้านไปแล้วครับผมจังหวะนี้นะ